ปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปิ้นแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดสีตาย้อนว่าปูหนีบปี
สำหรับน้องพรก็คือครั้งแรกเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่มารายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง แต่ตื่นเต้นมากๆค่ะวันนี้เพราะว่าแบบเราด้วยความที่เราไม่เคยมานะคะและด้วยความที่เราพูดภาษาไทยไม่ชัดด้วยแบบพวกเราเป็นคนอีสานเราอาจจะตกอีสานมาหน่อยก็ตื่นเต้นมากๆค่ะวันนี้
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดสีตาย้อนว่าปูหนีบปี
ไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะว่าเพลงนี้มันหลับไปตั้ง2 ปีแล้วค่ะ แล้วทีนี้มันมาเป็นไวรัลไวรัลอันนี้ <laughs> อีกครั้งนึงน้องพลอยก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนจริงๆ
อืมครับ คนเต้นลงพวก Facebook อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับผมว่าเกือบจะเต้นได้แล้ว
ซื้อเข้าโรงเรียนคอยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหมิวนะคะ สรุตาปัทวันค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ ตอนนี้ก็ ร้องเพลงทั่วไปเลยค่ะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่เพลงน้องดังใหม่ๆ ก็คือว่ามันก็ดังมากอยู่แล้วอะค่ะณตอนนั้นก็คือร้องทุกวันอยู่แล้ว แต่พอยิ่งมาตอนนี้ก็คืนนึงก็ 2-3 รอบอะค่ะพี่ เพราะว่าลูกค้าเขาก็ขอเขาก็อยากเต้นท่าลิซ่ากันอะไรอย่างนี้
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี
น้องเขาจะแบบเป็นคนเสียงหวาน แต่ว่าก็จะมีแบบ มีเน้นคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ก็เต้นตามท่าพี่ลิซ่าเลยค่ะเวลาร้อง ก็รู้สึกเขินๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบเนาะเจ้าตัวเขามาฟังเลยค่ะพี่ แล้วก็ต้องมีแบบแอบเกรงบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟ้าคู่ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกัน
ก้นไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไอจ๋ามาซอยปีแน่
สวัสดีค่ะบอลลูนค่ะนางสาวยานันยาสีม่วงค่ะปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาศัลยกรรมความงามค่ะ
ปูนี่บีปีอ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 ีปีเจ็บหลายปูนี่บีปีอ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 ีปีเกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าบอลลูนนะคะเคยร้องเพลงของพี่พรอยู่แล้วบอลลูนจะชอบเพลงสังหารหมู่เพลงอุปูนิบอิปิอย่างเงี้ยบอลลูนก็เคยร้องแล้วบวกกับตอนนี้ค่ะที่เป็นไวรัลขึ้นมาก็คือบอลลูนชอบ Blackpink ด้วยแล้วก็เลยเห็นแบบลิซ่าเอาเพลงปูนิบอิปิของพี่พรไป เต้นในรายการหนึ่งของเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอลลูนก็เลยแบบชอบเพลงนี้มั่นใจ 100% ค่ะเพราะว่าบอลลูนกะว่ารอบนี้จะต้องชนะให้ได้ค่ะ
พี่ๆทั้ง3คนค่ะเขามีความพยายามเหมือนหนูมากแล้วบางคนไม่ต้องพยายามเลยแต่ก็แบบสไตล์เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยค่ะน้องพรก็รู้สึกว่าโอ้เขาดีเขาสวยด้วยค่ะ
มือนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนันทิยาค่ะ เมื่อก่อนอ้ำเป็นศิลปินอยู่ค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ก็มีอัลบั้มเพลงหลายผลงานเพลงค่ะ แล้วก็มีเล่นละครของหลายๆช่องด้วยค่ะสำหรับเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับอ้ำนะคะ ชื่อเพลงไวทินยโสธรค่ะ
สักแม่นดีใจพี่แสนสะอ่อนมือนี้สิพัดกะตาลงทง
สำหรับความรู้สึกที่จะคิดว่าเราเป็นศิลปินก่อนน้องเขามีอัลบั้มหลายผลงานเพลงแล้ว แล้วก็จะแบบมาร้องเพลงศิลปินใหม่อะไรเงี้ยค่ะสำหรับอ้ำไม่มีค่ะ เพราะว่า ทุกเพลงทุก มันเหมือนเป็นศิลปะ ซึ่งเราไม่ต้องไปวัดกันว่าตอนไหนคุณมีชื่อเสียง หรือตอนไหนคุณไม่มีชื่อเสียง แต่คุณก็เป็นศิลปินเหมือนกัน และเพลงก็เป็นอะไรที่เป็นศิลปะที่ต้องอยู่กับเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นนักร้องเราเป็นศิลปินค่ะ
อู้เพลงพี่อ้ำนี้น้องพรฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะคะน้องพรรู้สึกว่าเขา มาเป็นเงาเสียงของเราเนี่ยเรารู้สึกแบบโอ้โห
ปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอ
เรื่องที่มีความกังวลสำหรับอ้ำก็คือเรื่องของน้ำเสียง เพราะว่าแต่ละคนจะมีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง จะทำยังไงให้เสียงคล้ายเขามากที่สุด
รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
รายการนี้ผมติดตามมาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมรู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองวันหนึ่งได้มายืนเป็นศิลปินในรายการนี้ครับได้มาเจอว่าเฮ้ยยังมีเงาเสียงของเราอยู่หลากหลายที่ทั่วประเทศไทยอะไรเงี้ยบางทีเขามาจากนู่นจากนี่แล้วก็มาถึงรายการนี้ครับเราก็มีคนชื่นชอบแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชอบเพลงของผมครับ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทวงอุรากว่าจะเคย
ณัฐพลทรัพย์ทวีวัฒน์นะครับขายไก่ทอดอยู่ทุกวันนี้สมัยก่อนตอนร้องที่ร้านอยู่นะครับลูกค้าขอเพลงนี้มาเยอะมากแล้วเขาเป็นเพลงดังด้วยเนาะมีคนทักไหมว่าร้องเหมือนก็มีครับมีลูกค้าเขาขอเหมือนเขามาบ่อยๆเขาก็จะขอแต่เพลงนี้ครับ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เทคนิคเพลงวาฬเกยตื้นมันจะออกเป็นแนวเรื่องของลูกเอื้อนและการหายใจครับความรู้สึกร้องให้กับพี่กันกันฟังก็ เก่งๆครับก็ยังถือว่าเก่งเลยแหละ <laughs> แต่ก็ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ
ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
สวัสดีครับผมต้อมณัฐพงษ์พลอาสานะครับปัจจุบันทำงานบริษัทรปภ.ครับโดยส่วนตัวแล้วชอบเพลงวันเกยตื้นของพี่กันกันครับ อาชีพเสริมใช่ครับเป็นนักดนตรี เล่นตามร้านอาหารเนี่ยแหละครับทั่วไปมีคนทักเยอะมากครับว่าเสียงคล้ายพี่กันกัน
ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ฝากติดตามทุกๆคนนะคะมาชมรายการ
กิ๊กดู
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะคะ
รับรองว่าเทปนี้สนุกสนานแน่ครับมีเงาเสียงกันกันแล้วก็พรนะครับผมอย่าลืมมาติดตามกันครับ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ